จังหวัดปราจีนบุรีเป็นที่ตั้งของโครงการพุทธอุทยานโลก ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญในภาคตะวันออกของประเทศไทย ในอดีตเคยเป็นศูนย์กลางการปกครองบ้านเมืองในสมัยโบราณ คือเป็นจุดกำเนิดของอาณาจักรขอมโบราณ และพระพุทธศาสนาได้เข้ามาสู่ดินแดนบริเวณนี้มาตั้งแต่สมัยอมราวดี ระหว่างปีพุทธศักราช 500 ถึงพุทธศักราช 800 ดังจะเห็นได้ว่ามีการเรียกขานบริเวณนี้ว่าดงศรีมหาโพธิ์ นอกจากนี้ยังมีการขุดค้นพบพระพุทธรูปธรรมจักร จารึก และวัด ได้สร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 18 เพื่อเป็นหลักยึดแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันแสดงให้เห็นถึงความผูกพันของประชาชนที่มีต่อพระพุทธศาสนาในบริเวณนี้มาอย่างยาวนาน พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดา มีพระธรรมเป็นหลักธรรมคำสอน มีพุทธบริษัทเป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนา ปัจจุบันพระพุทธศาสนาได้แพร่หลายไปทุกภูมิภาคของโลก และมีผู้นับถือศาสนาพุทธกระจายไปทั่วโลก ในการประชุมพุทธศาสนานานาชาติครั้งที่ 7 เนื่องในวันวิสาขบูชาโลก ระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2553 ณ ศูนย์การประชุมสหประชาชาติกรุงเทพมหานคร ได้มีพระภิกษุสงฆ์และผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาจาก 83 ประเทศทั่วโลก ได้สนับสนุนให้มีการดำเนินโครงการพุทธอุทยานโลก ณ พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าน้ำตกเขาอีโต้ ตำบลเนินหอม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี และที่ประชุมได้มีการบันทึกไว้ในปฏิญาณกรุงเทพ Bangkok Declaration ดังนี้ ข้อที่ 6 ส่งเสริมการตระหนักความเชื่อมโยงกันระหว่างพุทธศาสนากับนิเวศวิทยา และทัศนคติที่ดีต่อธรรมชาติ อีกทั้งมีการลงนามสร้างเครือข่ายพุทธนิเวศ ข้อที่ 7 ลงนามจัดสร้างพุทธอุทยานโลกที่จังหวัดปราจีนบุรี เพื่อพัฒนาศูนย์กลางพระพุทธศาสนาของโลก จากปฏิญาณกรุงเทพ รัฐบาลไทยได้กำหนดวัตถุประสงค์ไว้ดังนี้ ข้อที่ 1 เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองสัมพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ข้อที่ 2 เพื่อเป็นสถานที่จัดสร้างศาสนสถาน และสถานปฏิบัติธรรมจากประเทศนานาชาติ โดยเป็นโครงการขยายต่อจากโครงการศูนย์กลางพุทธอุทยานโลก ซึ่งตั้งณพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ข้อที่ 3 เพื่อให้พระสงฆ์ใช้เป็นสถานที่เรียนรู้พุทธศาสนา และปฏิบัติธรรมควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ตามแนวคิดพุทธอุทยาน เมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2558 รัฐบาลไทยได้รับโครงการพุทธอุทยานโลก เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา แนวความคิดในการออกแบบโครงการพุทธอุทยานโลก ได้นำหลักพุทธนิเวศมาใช้ในการออกแบบโครงการ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ศาสนาควบคู่กับการรักษาป่า และฟื้นฟูธรรมชาติ และให้คงพื้นที่ป่าเดิมไว้ให้มากที่สุด เสมือนให้โครงการตั้งแฝงอยู่ในผืนป่าขนาดใหญ่ และแนวความคิดเรื่องอัตลักษณ์ของทวารวดี มาประยุกต์ใช้ในการออกแบบงานสถาปัตยกรรม องค์ประกอบพุทธอุทยานโลก โครงการพุทธอุทยานโลกมีพื้นที่รวม 191 ไร่ ออกแบบรายละเอียดให้สอดคล้องกับพุทธประวัติ คติความเชื่อของศาสนาพุทธ รวมทั้งความสอดคล้องเชื่อมโยงกันระหว่างพระพุทธศาสนากับนิเวศวิทยา ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แบ่งการใช้พื้นที่ดังนี้ พื้นที่โซน A เนื้อที่ 77 ไร่ประกอบด้วย องค์พระพุทธทวารวดีศรีประจีน สิรินธรโลกนาถ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานนามไว้ เป็นพระพุทธรูปปางนาคปรก ศิลปะทวารวดี สถานที่แสดงพุทธประวัติ สังเวชนียสถาน 4 ตำบล สถานที่อันเป็นที่ตั้งแห่งความสังเวช ความสลดใจกระตุ้นเตือนจิตใจให้คิดกระทำแต่สิ่งที่ดีงาม คือสถานที่ประสูติ ลุมพินีวัน สถานที่ตรัสรู้พุทธคยา สถานที่แสดงปฐมเทศนา สารนาถ และสถานที่ปรินิพพาน กุสินารา พื้นที่ก่อสร้างกลุ่มอาคารศาลาปฏิบัติธรรมนานาชาติ เป็นพื้นที่ศาสนาสถาน พื้นที่ปฏิบัติธรรม หรือพื้นที่พักสงฆ์อาคันตุกะของประเทศต่างๆ ออกแบบตกแต่งตามสถาปัตยกรรมของประเทศนั้นๆ พื้นที่ก่อสร้างศาลาราย พื้นที่สวนสัจจะแห่งหลักธรรมขันธ์ห้า สวนแห่งรูปขันธ์ สวนแห่งเวทนาขันธ์ สวนแห่งสัญญาขันธ์ สวนแห่งสังขารขันธ์ และสวนแห่งวิญญาณขันธ์ พื้นที่อาคารสำนักงาน อาคารบริการ และลานจอดรถ พื้นที่โซน B เนื้อที่ 17 ไร่ มีอาคารบริการ อาคารจำหน่ายอาหาร เครื่องดื่ม และลานจอดรถ พื้นที่โซน C เนื้อที่ 10 ไร่ เป็นลานบริการ พื้นที่โซน D เส้นทางเดินแสวงบุญเนื้อที่ 30 ไร่ ระยะทาง 3 กิโลเมตร ออกแบบให้เป็นเส้นทางตามรอยพระพุทธเจ้า ทิวทัศน์สองข้างทางจากกรุงราชคฤห์ถึงกรุงกบิลพัสดุ์ ครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จแสดงธรรมโปรดพระเจ้าสุทโธทนะพระบิดา ตลอดแนวเส้นทางเดินแสวงบุญจะจารึกพุทธประวัติ และปลูกไม้ดอก 12 เดือน พื้นที่ก่อสร้างทางหลวงชนบท รองรับการจราจรใช้เนื้อที่ 57 ไร่ หน่วยงานดำเนินการโดยคณะกรรมการเพื่อขับเคลื่อนและติดตามการดำเนินโครงการพุทธอุทยานโลก มีรองนายกรัฐมนตรี นายวิษณุเครืองามเป็นประธาน สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นฝ่ายเลขานุการ ระยะเวลาดำเนินการเริ่มต้นพุทธศักราช 2561 ถึงพุทธศักราช 2565 การเดินทางใช้ทางหลวงหมายเลข 33 ถนนสุวรรณศร รังสิต องครักษ์ นครนายก ปราจีนบุรี ระหว่างกิโลเมตรที่ 153 ถึงกิโลเมตรที่ 154 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จังหวัดปราจีนบุรี และกรมประชาสัมพันธ์